โจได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  อะโจได โจได โมโม โจได โอนาคาซุยตายอ๋อหิวข้าวแล้วพ่อเร็วๆอะโจได อะโจไดโจไดโจได เร็ว อะโจไดแม่ก่อนเร็ว อะโจไดก่อน ยืนขอก่อนอะโจไดอะโจไดโจไดโจได ไปดูเขาหยอกกัน ดูเขาหยอกกัน ดูมันหยอกพี่ อะโจได โจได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  ไดโจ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 ได แล้วหิวข้าวบอกพ่อ ทำอะไรอะลูกเป็นไรคะ อ๋อจะหยอกกับพี่ลักกี้ อ่ะพี่ลักกี้เร็วๆน้องเรียกเร็ว ลักกี้เร็ว อืม ลักกี้เร็วน้องมาเล่นด้วยเร็วๆ ไปไหนอะ ทำไรคะหิวข้าว เอาขอข้าวคอยข้าวเอาเจ้าได้ก่อนเอาเจ้าได้เจ้าได้เจ้าได้โมโมจังเจ้าได้เอาเจ้าได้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 หิวข้าวค่ะพี่ๆน้องๆค่ะโมโมหิวข้าวนะคะ โมโมหิวข้าวแล้วขอใหญ่เลยคอยแป๊บนะคะพ่อกำลังทำข้าวให้หนูอยู่นะลูกนะ คนเก่งโอ้ยไอ้นั่งคอยนั่งคอยข้าวเหรอคะคนเก่ง โมโมหนูชื่ออะไรลูกหนูชื่อโมโมหรือเปล่าคะ ฮะหนูชื่อโมโมโอ้ คุณโมโมค่ะ <laughs> คุณโมโมอุ้ยตายแล้วตกใจ พ่อจามลูกพ่อจาม หนาวไหมคะ หนาวแล้วค่ะ โมโมคนฉวยอะปะ อุ้ยพ่อ พ่ออย่าจามสิตกใจนะคะบอกเลยลูก โมโม โมโมอ่ะเจอได้ก่อนอ่ะเจอได้ให้แม่ดูก่อนเร็วอ่ะเจอได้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  อืมคอยแป๊บนะคะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ นะคะคนเก่ง อืม โมโมหิว โมโมหิวโอ้ได้ยินเสียงอะเสียงอะโอ้ได้ยินเสียงอะโอ้ได้ยินเสียงอะ ได้ยินเสียง อ่า ถ้วยข้าวแล้วโอ้โหขอใหญ่เลยขอใหญ่เลยขอข้าวใหญ่เลย เอามาแล้วโอ้โหดีอกดีใจโอ้โห <laughs> ลักกี้ลักกี้ อืมพี่ได้กินแล้ว จ้า มาให้ดูแค่นี้ความน่ารักของ ลูกหมาสองตัวนะคะตัวนี้ชื่อลักกี้ค่ะตัวนี้ชื่อโมโมนะคะ บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย อ่ะเจอไดเจอได้บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายแล้วหิวแล้ว